จะเรียนทุกคนไว้อย่างนี้นะคะว่ากฎเกณฑ์และวิธีการประกวดของกองประกวด Miss Universe ของเราเนี่ย มันเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก โดยที่หลักเบื้องต้นของเราก็คือ การเลือกเฟ้นคณะกรรมการตลอดจนทั้งทีมงานจัดการประกวด ซึ่งคณะบุคคลเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเลือกเฟ้นคนที่เข้าใจใน philosophy หรือเข้าใจในจิตวิทยาของการจัดการประกวด และคนที่จะอยู่ในการประกวดของเราหมายถึงทั้งทีมงานทั้งกรรมการนะคะ จะต้องไม่มี bias จะต้องไม่รักชอบเกลียดชังผู้เข้าสมัครหรือผู้เข้าประกวดคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุด ทั้งกอง จะต้องรักษาความลับอย่างยิ่งยวดในแต่ละขั้นตอน เนื่องจากเป้าหมายที่ชัดเจน ที่เราได้วางไว้นะคะ ก็เป็นการค้นหาตัวแทนประเทศที่มีบุคลิกภาพ มีความงดงามทั้งใจกาย มีสติปัญญา มีความพร้อมที่จะไปเผชิญกับการทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แทนคนไทยทั้งประเทศ ก็คือการเข้าสู่การประกวด Miss Universe นะคะ ที่จะมีขึ้นในประมาณเท่าที่ทราบนะคะ ทางกองแม่ก็แจ้งมาว่าอยู่ใน quarter แรกของปี 2564 นะคะ ทีนี้ สาวงามทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ พวกเธอจะไม่แปลกใจกับกองเลย ที่จะต้องมีการสอดส่อง มีการดูแลอย่างละเอียดละออ แล้วก็มีการคัดเฟ้น มีการพัฒนาบุคลิกภาพ เรียกว่าเราจะเฟ้น เราจะดู เราจะส่องกันในทุกๆมิติเลยทีเดียวนะคะ เพื่ออะไรคะ เพราะว่าเราต้องการ ตัวแทนสาวไทยเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ที่จะเป็นคนที่รวบรวมทุกๆจุดไว้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อไปคว้ามงที่ 3 ให้กับประเทศไทยให้จงได้ และตรงนี้นะคะTPN และ MUT ของเราก็มีความภูมิใจที่จะเรียนให้ทุกๆท่านทราบนะคะว่าผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 30 คนที่เราทุ่มเทคัดเลือกผ่านเข้ามาในรอบนี้เนี่ยนะคะล้วนมีองค์ประกอบที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวทุกประการ ทุกคนล้วนแต่มีความพิเศษ มีความดีและที่สำคัญ สาวงามของเราที่มีอยู่ในวันนี้เนี่ยเขาเป็นครีมจริงๆนะคะ เป็นครีมที่สามารถจะต่อยอดอะไรก็ได้นะคะ จะมีอนาคตที่ดีต่อไปอย่างแน่นอน เพราะว่าเธอเหล่านั้น ทุกคนค่ะ มีความเฉลียวฉลาด มีบุคลิกภาพอันโดดเด่นเป็นสง่า แล้วก็มีความงามในอัตลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงไทยทั้งสิ้น นะคะ พวกเราก็คือกรรมการทีมงาน National Director คือพี่ปุ้ยพี่ณะ ก็จะร่วมกันหล่อหลอม แล้วก็ฝึกฝนสาวงามเหล่านั้น โดยให้สำนึกอยู่เสมอว่าเรากำลังทำเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องทุ่มเทแล้วก็รักษากฎเกณฑ์กติกาทุกอย่างของกองประกวดอย่างเคร่งครัดนะคะ และสำหรับน้องเฌอเอมนะคะ ที่จริงเธอก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจของพวกเรา แต่อย่างที่เรียนทุกๆคนค่ะ วันนี้พี่ปุ้ยยังยืนย้ำคำเดิมนะคะ ว่า กฎระเบียบกฎเกณฑ์และกติกาต้นแบบของกองประกวดเรามีชัดเจนและละเอียด คุณกำลังทุกๆคนสาวงามทุกคนเนี่ยคุณกำลังเดินทางเข้าสู่เวทีระดับโลกค่ะ คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่พร้อมจริงๆในทุกมุม เน้นนะคะว่าพร้อมในทุกๆมุมในทุกๆมิตินะคะเพราะว่า อย่างที่บอกว่า เราเนี่ยพยายามมากในเวลาอันสั้นเนี่ยเราจะหล่อหลอมแล้วก็พัฒนาคุณเนี่ยให้มีความสมบูรณ์แบบเนี่ยเวลามันน้อยนิดมันกระชั้นเหลือเกิน เราไม่อาจที่จะเลือกหรือ ย่อหย่อนผ่อนปรนให้กับใครบางคนได้หรือย่อหย่อนผ่อนปรนให้กับเรื่องบางเรื่องได้อันนี้ไม่สามารถทำได้จริงๆนะคะทีนี้ การหลักการเนี่ยที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของกองประกวดและของพวกเราทุกคนก็คือเรื่องของความเสมอภาค ความเท่าเทียมกัน และนี่คือหลักยุติธรรมแล้วก็คือรากฐานที่สำคัญของกองประกวดของเราที่พี่ปุ้ยพี่ณะเนี่ยใส่หัวใจไว้จริงๆความยุติธรรมความโปร่งใสและความเท่าเทียมกันนะคะ ในวันนี้นะคะไม่ว่าน้องจะรู้สึกยังไงหรือจะสัมภาษณ์ด้วยอารมณ์เช่นไรนะคะ พวกเราคณะกรรมการกองประกวดก็ รับได้กับความรู้สึกเช่นนั้นนะคะและให้ความเป็นธรรมและวันนี้นะคะพี่ปุ้ยก็ขอย้ำเลยค่ะว่า เป้าหมายของเรา เดินหน้าคว้ามง3เท่านั้นค่ะ เรื่องอื่นเนี่ยพี่ปุ้ยอยากจะจบดราม่าไว้ แค่นี้ นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่เราจะต้องปฏิวัติอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างนะคะ เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยการที่ถ้าจะงัดหลักฐานอะไรออกมามากมายเนี่ย เข้าเรื่องนี้นะคะพระปุ้ยพูดไปเรื่องของหลักฐานเนี่ย พี่ปุ้ยเมื่อคืนนอนคิดนะคะ ใครข้องใจมาขอพี่ปุ้ยดูได้ แต่ว่าเดี๋ยวขอยืมแฟ้ม
แฟ้ม
นะ ทุกอย่างเราไม่ได้พูดลอยลำไม่ได้พูดไปเองหรือไม่ได้คิดไปเองหรือไปแกงอะไรที่แบบถ้าจะบอกว่าแกงหม้อใหญ่ <laughs> คือมันแกงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ากฎระเบียบของบริษัทมีชัดเจน นะคะ วันที่น้องมาสมัคร นะคะ มีชัดเจน นะคะ มีชัดเจน ในหน้าที่น้องเราให้กรอกผู้ปกครองพี่เลี้ยงหรือผู้ที่เกี่ยวข้องมีชัดเจน น้อง นี่สายตา50กว่าเป็นอย่างนี้จริงๆชื่ออะไรนะ
นายณัฐพลค่ะ
นามสกุล
สิริพันธ์พยัคฆ์
เบอร์โทรทุกอย่าง
ค่ะ
นี่ที่น้องกรอกไว้แล้วก็ใส่ตำแหน่งว่าเป็นเลขา นะคะจบไปค่ะ และ จริงๆที่พี่ปุ้ยอยากให้มานั่งกันเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ถามกันว่าใช่หรือไม่ และ หลังจากที่สมัครก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ทำถูกต้องหมด เมื่อวันปฐมนิเทศ30 สาวงามที่เราคัดเลือกเข้ามาเนี่ยก็ถึงเรื่องของการ เซ็นสัญญา30 คน เพราะการเข้าค่าย30 คนแปลว่าคุณคือ MUT 2020 หนึ่งในผู้เข้าประกวดอย่างแท้จริง คุณคือแคนดิเดตคนสำคัญที่คุณจะต้องอยู่ในบ้านกับเราอยู่ในค่ายกับเรา เพื่อเรียนรู้และพัฒนาการพัฒนาในองค์รวมอย่างที่พี่ปุ้ยเรียนไปแต่แรกรวมถึงเราจะจับสายตามองคุณ 24 ชั่วโมง ทั้งเบื้องลึกเบื้องหลัง ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ และในวันนั้นถ้าใครดูไลฟ์ที่วัน ปฐมนิเทศพี่ปุ้ยพูดชัดเจน ว่า ใครรับเงื่อนไขเหล่านี้ไม่ได้อ่านทีละข้อเลยนะคะ สามารถที่จะ ยกมือสอบถามได้ก็มีน้องๆสอบถามอะไรเงี้ยเราก็ตอบด้วยความชัดเจนน้องทุกคนเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ก็เซ็นกันอย่างดีเยี่ยม นะคะ และน้องเฌอเอมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เซ็น รับกฎข้อนี้ ข้อสำคัญที่ทุกคนรับรู้นะคะ นั่นก็คือข้อที่ 5.29 ขออนุญาตอ่านนะคะเพราะว่าน้องๆคงเห็นไม่ถนัด ค่ะทางกองประกวดขอสงวนสิทธิ์ห้ามมิให้ผู้เข้าประกวดนำพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมใดๆกับผู้เข้าประกวดในระหว่างผู้เข้าประกวดที่ร่วมกิจกรรมกับกองประกวดทั้งสิ้น พี่ปุ้ยขอพูดเรื่องของ ที่น้องบอกว่าน้องมีสี่นิยาม มีโบรกเกอร์ กัลยาณมิตร พี่เลี้ยง ผู้จัดการส่วนตัว นะคะ อันนี้ มันก็มีสิทธิ์ที่น้องจะพูดแต่ในความคิดของพี่ปุ้ยเนี่ย สิ่งที่พี่ปุ้ยเห็น กองเห็น และมีคนอื่นๆเห็น มีทั้งพยานบุคคลพยานภาพถ่าย มากมายหลายอย่างอ่ะ มันไม่ใช่แค่บอกว่า ไม่ค่อยรู้จักกัน เพิ่งมารู้จักกัน2 ปีก็จริง นะคะแล้วก็ ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเป็นสมุนเป็นเมื่อวานน้องบอกอะไรพี่ปุ้ยไม่ได้ฟังตอนต้นมาโบรกเกอร์ เป็นคนหางานให้เฉยๆ นะคะ อันนี้ก็ คงไม่จริง นะคะพี่ปุ้ยมี ขอเอกสารทั้งหมดค่ะ ค่ะ คือเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันอยู่ในนี้เนี่ยพี่ปุ้ยอาจจะไม่สามารถ เปิดเผยจะๆตรงนี้ได้นะคะแต่คิดว่าถ้าจะต้องขึ้นสู่ในกระบวนการยุติธรรม และขึ้นสู่ศาล พี่ปุ้ยมีหลักฐานหมด เป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็คงจะไม่พูดอะไรลอยลำโดยที่พูดไปเรื่อย สิ่งที่ปุ้ยอยากจะขอบคุณ คนบางคนที่ ยังคงเห็นความสำคัญของความถูกต้อง ขอบคุณนะคะมีแอดมินบางท่าน ที่ได้เขาปิดเพจเขาไปละ เขาก็ได้โพสต์ขอโทษโพสต์แสดงความผิดไปแล้วแล้วก็ได้มีการคุยส่วนตัวกับพี่ปุ้ยเขาขอโทษ และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่กองประกวดไม่ใช่ไม่รู้รู้แล้วแต่เขาก็ขอโทษมาแล้วแล้วก็ มันก็ตรงทุกอย่างอะค่ะเพราะพี่ปุ้ยก็มีสิทธิ์จะพูดตรงนี้พร้อมหลักฐานในมือที่จะขึ้นสู่ศาลได้ตลอดเวลาก็คือว่าอันนี้คือข้อเท็จจริงที่สุดค่ะสำหรับพี่เคนเดี๋ยวจะให้คุณอ้ำพูดพี่ปุ้ย TPN จ้างบริษัท Stardom มาเป็นผู้ดูแล PR นะคะ และดูแลสปอนเซอร์เวลาเรามีสปอนเซอร์มากมายเราต้องมีคนดูแล ทุกครั้งที่มีการประชุม นะคะ ทีมตั้งแต่เราเริ่มประชุมกันจริงจังตั้งแต่เดือนกุมภา โควิดเข้าพักแป๊บ พอโควิดซาเรียกประชุมทีมใหม่เพราะพี่ปุ้ยตัดสินใจแล้วว่า เราจะจัดประกวดในช่วงสิงหา พี่ปุ้ยก็ไม่เห็นสักครั้งที่คุณเคนจะไม่เข้าประชุมน้อยมาก แต่ที่เขาบอกว่าเคยเข้าประชุม3ครั้ง กี่ครั้งนะคะเขาบอกกี่ครั้งไม่เกิน5ครั้ง คือเอาเป็นว่ามันคงไม่ใช่อะค่ะพี่ปุ้ยขอทำได้ นะคะ มันคงไม่ใช่ อันนี้พี่ปุ้ยเปิดเผยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่ถ้าคุณเคนกับน้องเฌอเอมให้การยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลอันนี้พี่ปุ้ยยินดีเพราะมันเป็นข้อมูลที่ อยู่ในกล้องวงจรปิด ในห้องออฟฟิศทุกออฟฟิศจะต้องมีวงจรปิด นะคะมันจะชัดเจนทุกอย่างฟังนะคะคุณอ้ำได้เอาแพ็กเกจของการขายไหมคะเวลาที่เราจะขายงานให้กับสปอนเซอร์ เราจะต้องแจ้งสปอนเซอร์ทุกครั้งว่าความมันที่จะเกิดขึ้นในการจัดประกวดในปีนี้กิมมิคหรือกลยุทธ์ tactic ในปีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญนะคะสปอนเซอร์ที่เป็น main sponsor ของพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยจะต้องบีฟเขาอย่างละเอียดเพื่อเชิญมาเป็นกรรมการในรอบสำคัญสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น การดูแลสปอนเซอร์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะ มีรายละเอียดทุกสิ่งอันที่จะต้องชี้แจงให้สปอนเซอร์รับทราบและไปพร้อมๆกัน แม้กระทั่งกลยุทธ์ในการที่จะ เรียกว่ากำจัดจุดอ่อนอะ โอ้สปอนเซอร์พี่ปุ้ยชอบมากบอกว่าเอ้ยโปร่งใสมันมากเลยอย่างนี้มันอะมันโปร่งใสอะเพราะอะไรคะสปอนเซอร์เขาก็ชอบตรงนี้เพราะว่านางงามที่เราจะได้ นั่นคือเพชรน้ำงามจริงๆบวกกับ พี่ปุ้ยให้ top 10เลยปีนี้ top 10ของพี่ปุ้ยนี่ก็คือ เพชรลูกยอดทั้งนั้นน่ะ เพชรลูกยอดจริงๆเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เขาต้องมีการที่เขาต้องรู้ค่ะถ้าคุณดูแลสปอนเซอร์เนี่ย คุณจะต้องรู้ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้แค่การขายคุณจะขายอะไรคะถ้าคุณไม่รู้คุณ present ลูกค้ายังไงคะ คุณ present สปอนเซอร์ยังไงคะอันนี้พี่ปุ้ยเถียงนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ประชุมมันเกิน5ครั้งที่จะจัดงานใหญ่แบบนี้ ประมาณกี่ครั้งคะที่เราเข้าประชุมกันอะโอ้ย
มีรูปต่างกรรมต่างวาระค่ะ
เยอะ
มันก็เกิน5แล้วมั้งคะจริงๆมันหลายสิบเพราะว่างานใหญ่ประชุมน้อยไม่ได้หรอกค่ะ ที่เมื่อวานพี่ปุ้ยมา ดูช่วงหลังเพราะตอนนั้นติดประชุม ที่น้องบอกว่า ไปพบกับพี่ปุ้ย
อ่าใช่
คิดว่าทุกคนอยากถามคำถามนี้
อ่า
น้องเฌอเอมได้ติดต่อพี่เลี้ยงประจำกลุ่มว่าอยากจะเข้ามาคุยกับพี่ปุ้ยพี่ณ นะคะ เพราะว่าน้องรู้สึกว่าเหนื่อย มีปัญหาสุขภาพ เดี๋ยวจะต้องมาหาทางออกกับพี่ปุ้ยพี่ณ พี่ปุ้ยมาได้เลยมาได้เลย ยังถามว่าลูกแล้วไปถามน้องซิ อันนี้ทั้งนี้ทั้งควรผ่านพี่เลี้ยงน้องไปโรงพยาบาลอะไรน้องก็บอกว่าอ้าวไปพญาไท2โอเคพี่ปุ้ยติดประชุมนะแต่ว่า ถ้าหนูเสร็จแล้วหนูก็ให้น้องมาที่ออฟฟิศแล้วกัน นะคะ น้องก็ ส่งไลน์มาว่าใกล้จะถึงละใกล้จะถึงละ แล้วพอใกล้จะถึงประมาณสักเกือบจะใกล้4 โมงน้องโทรหาพี่ปุ้ยว่า เดี๋ยวหนูจะมาพบนะคะหนูจะมาพบพี่ปุ้ยค่ะพี่ณอยู่ด้วยใช่ไหมอยู่ด้วยค่ะหนูมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพบอกมาสิลูกมา น้องบอกว่า เดี๋ยวจะ พาผู้จัดการส่วนตัวมาด้วย ผู้จัดการคนนี้ ก็เป็นพี่เลี้ยงหนูอะดูแลหนูมากว่า2 ปีแล้ว
เขาพูดอย่างนั้นเลยใช้คำนั้นเลยใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ โทรศัพท์ค่ะแต่ว่า ตอนที่น้องเปิดประตูเข้ามาพี่ก็ไม่ได้สนใจเอามาสิมาแต่ก็นึกในใจเหมือนกันว่า วันที่สัมภาษณ์ในห้องปฐมนิเทศพี่ณถามว่าพี่เลี้ยงหนูคือใครเราถามทุกคน น้องบอกว่าไงคะ
คือน้องบอกว่าพี่เลี้ยงหนูคือเพื่อนสนิทหนู คนนี้คนนี้คนนี้นะครับชื่อมุกนะครับชื่อมุกซึ่งคนละคนกันเลยแล้วพี่ยังมาพูดกับพี่ปุ้ยว่า
ชื่อ
แน่ใจไหม ว่าคนนี้คือพี่เลี้ยง
ทำไมเขาดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ทำไมดูเขาดูไม่น่าจะเป็นพี่เลี้ยงอะเนาะ ก็เราตั้งข้อสังเกตมันไม่ผ่านไป
ก็ไม่เป็นไรผ่านไปเพราะว่าเขาบอกว่านั่นเป็นพี่เลี้ยงก็
ก็จบบอกมาเป็นพี่เลี้ยงก็พี่เลี้ยง
นี่เขาก็บอกมันจะใช่เหรอพี่ปุ้ยมันดูมันไม่รู้เรื่องเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ มันจะใช่ไหม คือก็สังเกตตั้งแต่ก่อนหน้านั้นก็คือคอยดูตลอดนะครับอันนี้ในส่วนพี่นะแล้วก็คอยกระซิบบอกพี่ปุ้ยตลอดว่า ให้ลองสังเกตดีๆเพราะคิดว่าไม่น่าจะใช่
แต่พี่ปุ้ย
แต่ก็คิดไม่ถึง
ค่ะ พี่ปุ้ยเห็นน้องเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับคุณเคน พี่ปุ้ยยังงงฮะ ก็ถามเคนก็บอก เรามีนัดกันหรือเปล่าคือตอนแรกในใจคิดว่าเอ๊ะฉันนัด ทีมนี้เขาซ้ำซ้อนน่ะ
พี่ปุ้ยหันมาถามพี่นาว่านัดหรือเปล่า
เรา เธอนัด
เธอนัดเคนหรือเปล่า
ทีม เธอนัดทีมเธอนัดเคนนัด PR เปล่านึกว่านัดคือช่วงหลังเนี่ยหลุดเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ลง calendar แล้วมันก็ลืมไปเลย พี่นาบอกเปล่านะไม่มีเธอไม่ได้บอกฉันอ่ะโอเค พอเคนขึ้นมา เขาก็แนะนำว่าเป็นผู้จัดการก็พูดเหมือนเดิมค่ะผู้จัดการหนู แล้วก็ตอนมานั่งก็พูดบอกว่าเนี่ยพี่ยังแซวเลยสวัสดีจ้าผู้จัดการเคน อยู่ในนี้ทั้งหมด แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ คือช็อก
ชาไปทั้งตัว
ชาไปทั้งตัว ก็ไม่มีอะไรเลยคือน้องก็มานั่งตรงโต๊ะเคนเขายังไม่ทันจะนั่งเคนยกมือไหว้พี่ปุ้ยตั้งแต่หน้าประตูไหว้พี่ปุ้ยพี่น้อยไหว้ตั้งแต่หน้าประตูไหว้เดินมาเลยแล้วก็น้องเฌอเอมนั่งแล้วเคนเดินอ้อมโต๊ะประชุมใหญ่มาคุกเข่าตรงข้างมันมีช่องว่างระหว่างพี่ปุ้ยพี่ณะแล้วก็ยกมือขอโทษ พี่ปุ้ยก็ เคนบอกว่าเคนอยู่ทีมเดียวที่ดูแลน้องกับทีมบ้านเมตตา ทุกอย่างมันมีหลักฐานไม่ได้พูดค่ะเฌอเอมไม่ได้พูดอะไรเลยเขาก็นั่งยิ้มอย่างเดียวพี่ก็บอกว่าเอาล่ะ พี่พูดอะไรไม่ออกอึ้งพี่ปุ้ยคิดเองนะคะจะผิดจะถูกไม่รู้นี่คือวิจารณญาณของพี่ เนื่องจากว่าวันที่ไปหัวหิน มันเกิดเหตุวันนั้นแหละช่วงนั้นช่วงที่ไปหัวหิน มีผู้สื่อข่าวหลายท่าน มาสวัสดีพี่ปุ้ย แล้วก็บอกว่า ทำไมอ่ะ กองอ่ะ ดันแต่น้องเนี่ย ให้สัมภาษณ์คนเดียวตลอดเลยอ่ะ พี่ปุ้ยบอกไม่จริงค่ะกองดันทุกคน มีตัวแซบเยอะๆเลยพี่ปุ้ยพูดอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามพี่ปุ้ยว่า ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเห็นเนี่ยพี่เลี้ยงอ่ะเขาเข้าใจว่าเป็นพี่เลี้ยงกองด้วยซ้ำเพราะมันก็เห็นหน้าอยู่ในกอง ดันน้องตลอดเลยที่สัมภาษณ์สี่สัมภาษณ์สี่บอกโอ้ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก บวกกับทีมงานพี่ปุ้ย มาถามว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะทำไมพี่ปุ้ยสั่งประกบเหรอ แต่ทุกคนบอกไม่ใช่หรอกเพราะพี่ปุ้ยไม่เคยพี่ปุ้ยพี่ณะจะไม่สั่งจิ้มใครดันใครทั้งนั้นนะ ทุกคนเท่ากัน เริ่มเอะใจ แล้วพี่ปุ้ยก็มีพูดออกไป ตอนที่ทีมงานอยู่กันเยอะๆบอกว่าทุกคนระวังตัวให้ดีอย่าไปออกนอกหน้ากับใครเป็นพิเศษอย่า bias กับใครอย่าทำอะไรให้มันน่าเกลียดแล้วอย่าให้พี่ปุ้ยรู้นะ ว่าทำอะไรกันไม่ดีฉันเอาตาย นี่คือคำพูดของพี่แล้วคนที่จะทำงานใกล้ชิดกับพี่จะรู้ว่าพี่เป็นคนตรงแล้วพี่ พี่เป็นคนแบบนี้ น้องมาหาพี่เรื่องอะไรนี่คะ จริง ๆ ไม่อยากพูดนะ แต่ว่ามันต้องพูด ถ้าคุณถามแบบนี้ น้องบอกว่าน้อง จะมาเรียนปรึกษา เรื่องที่น้องสุขภาพไม่ดี แล้วคนในวงการนางแบบเนี่ยเขาจะมาร์กไว้เลยว่าเรื่องสุขภาพน้อง คือพอน้องเหนื่อยมากๆ ร้อนมากๆ หนาวมากๆ น้องก็จะไม่สบายอ่ะ แล้วน้องก็เล่าว่าเนี่ย2 วัน 3 วันมันร้อนอ่ะ ทั้งร้อนทั้งฝึกหนัก บางทีน้องเกร็งไปหมดเลย พี่บอกเอมไม่ได้นะลูก สุขภาพเราสำคัญที่สุด เป็นอะไรไปฉับพลันเนี่ยเรื่องพวกนี้มันไม่คุ้ม เราต้องเอาสุขภาพเรา ก็แล้วหนูว่ายังไง ก็ตอนแรกนึกว่าน้องจะไม่ไหวจะไปต่อไม่ไหว น้องบอกว่าแต่หนูคิดว่า หนูจะไปต่อค่ะ หนูอยากที่จะประกวด ไปจนถึงวันสุดท้าย หนูแค่จะบอกกับพี่ปุ้ยพี่นะว่า สุขภาพหนูไม่ไหว ถูกไหมฮะ
ครับ
และบางครั้งอะไรนะที่เกี่ยวกับกิจกรรมอะ
คือน้องไม่ไหวเวลาน้องไม่ไหวเนี่ยกิจกรรมบางกิจกรรมที่หนักไปเนี่ย
น้องบอกว่า น้องอาจจะไม่ได้ร่วม
น้องอาจจะไม่ได้ร่วมน้องจะขอที่จะไม่ร่วมก็คือพูดตรงๆก็คือจะขอข้อยกเว้นในบางกิจกรรมถ้าเราให้เขาคนเดียวนั่นหมายความว่าอีก29คนก็จะตามมา ใช่ไหมครับก็จะป่วยกันระเนระนาด
พี่ปุ้ยบอกว่า แหมมันพูดยากนะอันเนี้ย น้องบอกว่า หนูขอได้ไหมคะ ไม่ว่าสมมติหนูจะอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้หนูได้อยู่ตลอดการประกวดและขอให้หนูได้ขึ้นเดิน
บนรอบ final
บนรอบ final เพราะชุดของหนูเนี่ย
ทำมาแล้ว
ได้ทำมาแล้ว พี่ก็ยังพูดว่าแหมหนูทุกคนที่ประกวดเนี่ยมันก็ทำชุดมาแล้วทั้งนั้นน่ะ พี่ก็บอกว่าอย่าคิดเลยเลย เอาสุขภาพตัวเองเป็นหลักเถอะ เอาอย่างนั้นดีกว่าลูกนะเอาสุขภาพเป็นหลักหนูไหวไม่ไหวยังไงเนี่ย หนูต้องตัดสินใจเพราะมันเข้ามาในรอบลึกๆแล้ว
คือ พี่ปุ้ยยังพูดเองด้วยซ้ำว่า เราได้จัดโปรแกรมของเราเรียบร้อยหมดแล้วทั้ง30คนจะต้องเข้าร่วม
ค่ะ
นะครับถ้ายกเว้นหนูสักคนและอีก29คนล่ะครับ
พี่ปุ้ยพูดคำนี้ใช่ใช่
พี่ปุ้ยพูดคำนี้
คือ29คนล่ะเรื่องขอตัดสิทธิ์ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 เรียนคุณชยานุชสรทัศน์ ชยาธนุชใช่ไหมคะตามที่ท่านได้เป็นผู้สมัครเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 และต่อมาเมื่อวันที่ 12 กันยายนท่านได้ทำข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 กับบริษัทหรือกองประกวดตามรายละเอียดที่ท่านเองก็ทราบดีอยู่แล้วนั้นปรากฏว่าระหว่างการประกวดท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับท่านในระหว่างที่ท่านหรือผู้เข้าประกวดได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดโดยที่นายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนมิใช่พี่เลี้ยงที่ทางกองประกวดได้จัดหาให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกท่านแต่อย่างใด การกระทำของท่านจึงเป็นการผิดข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 ในข้อ 5.29 วรรค 1 และอาจทำให้เกิดความได้เปรียบแก่ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆ ที่ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวหรือพี่เลี้ยงส่วนตัว การกระทำของท่านจึงเป็นการฝ่าฝืนและละเมิดข้อตกลงดังกล่าว ดังนั้นทางกองประกวดจึงขอใช้สิทธิ์ในข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 ข้อ 5.29 วรรค 4 ตัดสิทธิ์ของท่านในการประกวดรอบ 30 คนสุดท้าย ในการประกวด Miss Universe Thailand 2020 นับแต่วันนี้เป็นต้นไป วงเล็บ 30 กันยายน 2563 จึงเรียนมาเพื่อทราบขอแสดงความนับถือค่ะ
เอกสารตัวนี้ถึงน้องหรือยังคะ
ค่ะ
ส่งไปให้น้องหรือยังคะ
เดี๋ยวรู้สึกว่ากองงานของเราน่าจะส่งอีเมลไปแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวก็มีฉบับจริงอีกฉบับหนึ่งที่จะมอบให้น้องด้วย